สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีรีดผ้า บาง แบบจัดทรงง่ายๆค่ะ เราจะรีดคอเสื้อก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพลิกมารีดด้านหลัง เราก็จะ ใช้มือ ช่วยในการจัดทรงค่ะ วิธีนี้ จะทำให้เรารีดผ้าง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ มารีดแขนเสื้อค่ะ เรารีดด้านหน้าเสร็จแล้วเราก็ต้องพลิกมารีดด้านหลังเสื้อด้วยนะคะ เราจะรีดทั้งสองข้างเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เสร็จแล้วเราก็จะพลิก ด้านหน้าค่ะ เราก็จะรีดด้านหน้าง่ายขึ้นนะคะ
เห็นไหมครับว่ามันจัดทรงง่าย
เราจะเห็นว่า เราจัดทรงด้านรีดด้านหลังก่อน พอเราพลิกด้านหน้ามามันจะ รีดได้ง่ายขึ้นนะคะ